หลังจากหลุมหลบภัยของชาวไทย และชาวญี่ปุ่น ถูกเชื่อมถึงกันด้วยอุโมงค์ใต้ดินโดยบังเอิญ ระยะทางที่ไม่ห่างกันมากนัก กลายเป็นสะพานแห่งความร่วมมือ สิ่งที่เริ่มจากการแลกเปลี่ยนเสบียงเล็กน้อย กลับกลายเป็นพันธมิตรแห่งความอยู่รอด ภายใต้แสงไฟนีออนอันสลัว ที่จำลองดวงอาทิตย์ขึ้นมาใหม่ เมล็ดพันธุ์ที่เก็บรักษาโดยทหารญี่ปุ่น ถูกร่อนลงบนดินผสมชีวภาพ เทคโนโลยีเพาะปลูกในพื้นที่ไร้แสง ซึ่งเคยใช้ในสถานีอวกาศ ถูกปรับให้เหมาะกับพื้นที่หลบภัยใต้ดินแห่งนี้ ระบบน้ำแบบหมุนเวียน ถูกติดตั้งอย่างประณีต ของเสียจากชีวิตประจำวัน ถูกกรองเป็นน้ำชลประทาน ดินตายกลับมีชีวิตและสีเขียวเริ่มปรากฏ สำหรับเด็กหลายคน นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่พวกเขาได้เห็นต้นไม้ กลิ่นดิน ความเขียวขจี มันคือเรื่องเล่าในตำนาน ที่มีอยู่แต่ในหนังสือเก่า ตอนนี้มันอยู่ตรงหน้า ความร่วมมือที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้น ทหารญี่ปุ่นแบ่งปันแผงโซลาร์เซลล์ที่พอใช้งานได้ เครื่องกลั่นน้ำเสียแบบพกพา ระบบหล่อเลี้ยงพืชด้วยไฟต่ำ เทคโนโลยีซึ่งครั้งหนึ่งสร้างมาเพื่อสงคราม บัดนี้กลายเป็นเสบียงแห่งความหวัง พากิน ผู้เติบโตมากับเสียงเครื่องยนต์ พบแรงบันดาลใจใหม่ในสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เขาไม่เคยสนใจ เขาเริ่มร่วมมือกับฮารุกะ หญิงสาวที่เติบโตในอีกฝั่งของอุโมงค์ ผู้ซึ่งมีความรู้เรื่องชีววิทยา และพันธุกรรมพืชในระดับที่เกินวัย เธอสอนเขาเรื่องใบไม้ เขาสอนเธอเรื่องสายไฟ ทั้งสองคนกลายเป็นสะพานเชื่อมความรู้ของสองโลก และในระหว่างรอยยิ้มของเด็กๆ ความเหนื่อยล้าของผู้ใหญ่ และเสียงเครื่องกรองอากาศที่ยังไม่หยุดทำงาน ใครบางคนเริ่มคิดว่า เราอาจไม่ได้แค่รอดตาย แต่กำลังเริ่มมีชีวิตอีกครั้ง แสงสว่างเทียมไม่อุ่นเท่าแสงแดด แต่มันเพียงพอที่จะให้ชีวิตบางอย่างกลับมาเติบโตได้อีกครั้ง พืชบางชนิดเริ่มผลิใบ ใต้ดินที่เคยแห้งแล้งเริ่มกลายเป็นสวนเล็กๆ แม้จะยังไม่เพียงพอเลี้ยงทั้งชุมชน แต่ก็เป็นสัญญาณแรกของคำว่า หวัง ต้องเบามือนะ ดินพวกนี้ไม่ได้หาง่ายๆ แล้วก็ต้องรอให้แสงทำงานเต็มที่ก่อน รากถึงจะเริ่มงอกได้ดี ฮารุกะกำลังสอนเด็กๆปลูกผักในกล่องปลูก เธอเหมือนแม่ธรรมชาติใต้ดินเลยนะ ไม่คิดเลยว่าเธอจะทำให้ผักมันโตได้จริงๆ เสียงพากินดังขึ้นมา เขายืนยิ้มอยู่ไม่ไกล มันไม่ใช่เวทมนต์หรอก แค่เราให้เวลากับมัน เหมือนที่เรารอแสงไฟนั่นแหละ ฮารุกะหันมามองแล้วยิ้มตอบ เด็กหลายคนไม่รู้จักกลิ่นดินหลังฝน พวกเขาไม่เคยเห็นสายลม หรือท้องฟ้า แต่วันนี้พวกเขาได้รู้จักรสชาติของผักสด คำแรกในชีวิต ความสุขเล็กๆ งอกขึ้นกลางโลกที่ไม่ควรมีชีวิตเหลืออยู่ พี่ฮารุกะ ผักมันกรอบมากเลยครับ อร่อยกว่าของเก่าที่เป็นผงๆอีก ในที่ที่ไม่มีอะไรให้หวัง เพียงแสงหนึ่งดวง กับต้นกล้าเล็กๆ ก็เพียงพอจะเรียกคำว่าชีวิตกลับมาอีกครั้ง เมื่อพืชเริ่มเติบโต และมนุษย์เริ่มมีความหวัง ความอยากรู้อยากเห็นก็ตามมา เหมือนเปลวไฟที่ดึงดูดแมลงกลางคืน พากินเริ่มสำรวจผิวโลกอีกครั้ง พร้อมกับอุปกรณ์กรองอากาศชั่วคราว ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นเอง พวกเขาพบว่า แสงบางจุดเริ่มทะลุผ่านม่านหมอกพิษในบางเวลา ความร้อนลดลงพิษบางชนิดจางหาย และธรรมชาติกำลังพยายามฟื้นตัวอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่กลับมาพร้อมกับธรรมชาติ ไม่ใช่เพียงแค่ต้นไม้ วันหนึ่ง ขณะที่พากินและฮารุกะ เดินสำรวจไปถึงขอบของซากเมืองร้าง พวกเขาได้ยินเสียงแปลกประหลาด เสียงหายใจถี่ๆ เสียงกร้าวต่ำราวกับเหล็กขูดกัน และจากเงาดำหลังตึกถล่ม บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ก้าวออกมา สิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ผิวหนังแตกร้าว และมีโครงกระดูกยื่นออกมา ดวงตาไม่มีแวว แต่เปล่งแสงจางๆสีเหลืองซีด มันไม่ได้เดินแต่มันล่า พากินรีบดึงฮารุกะหลบเข้ารอยแยกของตึก ทั้งสองกลั้นหายใจในความเงียบ เสียงฝีเท้าหนักๆของมันเดินผ่านไป พร้อมเสียงบางอย่างที่คล้ายเสียงคำราม ครึ่งสัตว์ ครึ่งมนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คน นี่มัน เสียงพากินพึมพำเบาๆ หลังจากกลับลงมายังหลุมหลบภัย พากินแจ้งเตือนถึงสิ่งมีชีวิตนั้น คนแก่บางคนเล่าว่า สิ่งเหล่านี้อาจเป็นผลจากรังสี หรือเชื้อกลายพันธุ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นในห้องแลบสมัยสงคราม พวกเขาเรียกมันว่า อสูร ทหารเริ่มมีการจัดเวรยาม ผู้คนเริ่มหวาดกลัว เด็กเริ่มถามว่า อสูรจะลงมาใต้ดินได้ไหม ความหวังที่เพิ่งงอกงาม ต้องสั่นคลอนอีกครั้งด้วยเงามืดที่ไม่มีใครรู้จัก แสงจากดวงอาทิตย์เทียม ยังคงทำหน้าที่ของมัน แต่ก็มีแสงอีกชนิดหนึ่ง ที่เริ่มกลับมาเยือนมนุษย์ครั้งแรก ในรอบสองทศวรรษ แสงจากผิวโลกจริง ที่ทะลุผ่านม่านหมอกบางจุดลงมายังผิวดิน ไม่ร้อน ไม่แผดเผา แต่ก็ไม่ปลอดภัยเสียทีเดียว หลังจากพากินและฮารุกะ ได้พบกับอสูรบนพื้นโลก ความจริงที่มนุษย์ซุกซ่อนไว้ใต้ดิน ไม่อาจปิดบังได้อีก หลายคนเริ่มตั้งคำถาม บนโลกยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เมืองอื่นละประเทศอื่นเรายังเหลืออะไร หรือใครอยู่ข้างบน ด้วยความร่วมมือจากทั้งฝั่งชาวไทยและทหารญี่ปุ่น โครงการสำรวจผิวโลก จึงได้เริ่มขึ้นอย่างลับๆ โดยมีพากินเป็นหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และฮารุกะรับผิดชอบด้านชีววิทยา พืชและสิ่งแวดล้อม ชุดกรองอากาศแบบใหม่ อุปกรณ์สำรวจ กล้องบันทึก ยาแก้พิษรุ่นทดลอง ทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับภารกิจ ที่อาจไม่มีวันกลับมา วันออกเดินทางมาถึง กลุ่มนักสำรวจรุ่นแรกเพียงห้าคน เดินผ่านบันไดโลหะ ที่ไม่เคยมีใครเหยียบย่ำมานานกว่า ยี่สิบ ปี เสียงเหล็กเสียดสีกับรองเท้า ดังก้องอยู่ในอุโมงค์ จนเมื่อประตูเหล็กด้านบนเปิดออก แสงธรรมชาติสีซีด ก็สาดเข้ามาเป็นครั้งแรกในชีวิตของเด็กบางคน กลิ่นดินกลิ่นสนิมความเงียบที่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือธรรมชาติ ที่กลับมาเรียกร้องให้มนุษย์คืนสู่ที่ของตน ที่นี่ยังไม่ตายเสียงพากินดังขึ้น มันไม่เหมือนในหนังสือแต่มันมีชีวิต เสียงฮารุกะ พร้อมกับเสียงหายใจลึก ผิวโลกเต็มไปด้วยซากอารยธรรม ตึกระฟ้าที่ล้มคว่ำ รถยนต์ที่ถูกห่อหุ้มด้วยตะไคร่น้ำ ป่าเล็กๆ ที่เริ่มแตกหน่อจากรอยร้าวของถนน พวกเขาสำรวจไปเรื่อยๆ บันทึกข้อมูลเก็บตัวอย่างพืชน้ำ ดิน และทุกๆวันก็พยายามเดินไกลขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาได้พบกับร่องรอยของมนุษย์อื่น ไม่ใช่หลุมหลบภัยที่พวกเขาสร้าง ไม่ใช่ของญี่ปุ่นหรือไทย แต่มันคือฐานลับที่ถูกทิ้งร้าง พร้อมสัญลักษณ์ไม่คุ้นตา และไฟฉุกเฉินที่ยังคงกระพริบอยู่ อย่างไม่มีคำอธิบาย การสำรวจครั้งแรกของมนุษย์ใต้ดิน สิ้นสุดลงในวันที่ สิบเจ็ด ของเดือนที่ไม่มีชื่อ พวกเขาออกเดินทางด้วยจำนวนห้าคน แต่กลับมาได้เพียงคนเดียว มันมันไม่ใช่คน เขาพูดพลางหายใจติดขัด มันเดินเหมือนคน แต่มันไม่ใช่ มันมีตามันเห็นเรา แต่มันไม่มีหน้า เสียงกรีดร้องของเขาดังไปทั่วศูนย์พักฟื้น ทีมแพทย์ทำได้เพียงรักษาแผล แต่จิตใจของเขา กลับไม่มีใครรักษาได้ เขาเล่าเรื่องซ้ำไปมา ขาดขาดหายหาย บางช่วงเหมือนความฝัน บางช่วงเหมือนฝันร้าย ฮารุกะนั่งฟังอยู่เงียบเงียบ เธอจดบันทึกทุกคำ ทุกความหวาดกลัว และทุกสิ่งที่เขาไม่กล้าพูดออกมา พากินยืนนิ่งอยู่หลังห้องกระจก สายตาเขาไม่ใช่ความกลัว แต่คือความโกรธ ความสงสัย และคำถาม ที่เริ่มก่อตัวขึ้นใหม่ การสำรวจถูกระงับทันที ประตูทางขึ้นสู่ผิวโลก ถูกปิดผนึกอีกครั้งด้วยกลอนสามชั้น และคำสั่งห้ามเด็ดขาด ไม่ให้ใครออกไป แต่คำสั่งนั้นไม่สามารถปิดกั้น ความจริง ที่ยังรออยู่ข้างบนได้ มันเรียกชื่อฉัน มันพูดได้ มันรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน บันทึกลับของฮารุกะ เสียงเปิดสมุดบันทึก เสียงปากกาขีดเขียน วันที่ หก เดือนที่ สองร้อยสี่สิบสาม หลังเหตุการณ์ แสงสุดท้าย เวลา ศูนย์หนึ่งสามเจ็ด น ระบบแสงสลัวในเขต บี ยังไม่เสถียร ผู้รอดชีวิตจากภารกิจสำรวจ ยังไม่ฟื้นคืนสติเต็มที่ แต่มีบางอย่างในคำพูดของเขา ที่ฉันไม่สามารถลืมได้ เสียงฮารุกะอ่านบันทึกของตัวเอง ช้าและนิ่ง มันไม่มีหน้า แต่มันรู้ชื่อเรา มันเห็น แม้ในความมืด มันเคลื่อนไหวตอนเรานิ่ง มันหายไปเมื่อเราจ้องมัน สิ่งที่เขาพูด ฟังดูเพ้อเจ้อในสายตาของทุกคน แต่สำหรับฉัน มันคือรูปแบบพฤติกรรม เหมือนสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ ที่อยู่เหนือการรับรู้ของเรา พากินยังไม่รู้ ว่าฉันเองก็เคยเห็นบางอย่าง ตอนที่ยังเด็ก เงาในอุโมงค์ฝั่งตะวันออก ที่ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปอีกเลย ตั้งแต่ปีที่เก้ามันยังอยู่ที่นั่นไหม หรือมัน เริ่มออกมาแล้ว เสียงฮารุกะปิดสมุด ฉันจะต้องหาคำตอบ แม้จะต้องขึ้นไปบนโลกอีกครั้งก็ตาม เธอจ้องมองไปที่ผนังห้องพัก มีรูปถ่ายใบหนึ่งที่ซีดจาง ในรูปคือทารกในครรภ์ พร้อมข้อความข้างหลังว่า ถึงลูก จากโลกที่พ่อไม่เคยได้เห็น เสียงลมหายใจในหน้ากากกรองอากาศ เสียงเครื่องมือสื่อสารเบาๆ วันที่สองของการขึ้นมาบนผิวโลก ไม่มีใครพูดอะไรกันเลยตั้งแต่เช้า พวกเราทั้งหก เดินเรียงกันบนถนน ที่ไม่มีเสียงรถวิ่งมากว่า ยี่สิบ ปี แต่ละก้าวคืบหน้าไปอย่างช้าๆ ในเมืองร้างที่ธรรมชาติกำลังยึดคืน เสียงบรรยายโดยพากิน นักสำรวจทั้งหก พากิน วิศวกร ฮารุกะนักชีววิทยา สิบโทยุสุเกะทหารญี่ปุ่นหัวหน้าหน่วย สิบตรีฮอนดะทหารญี่ปุ่นพลซุ่มยิง จ่าสิบเอกวัฒนาทหารไทยผู้เชี่ยวชาญระเบิด สิบตรีคณินทหารไทย พลลาดตระเวน เสียงลมหายใจสม่ำเสมอ จากหน้ากากกรองอากาศ เสียงคลื่นความถี่วิทยุสื่อสารแทรกเบาๆ เสียงฝีเท้าเดินผ่านฝุ่นหนาทึบ บนพื้นผิวโลกแห่งนี้ ไม่มีฤดู ไม่มีเวลา มีแค่เถ้าถ่านกลิ่นสนิม และความเงียบที่กดทับจิตใจ ยี่สิบ ปีหลังแสงสุดท้าย วันที่มนุษย์คนสุดท้ายหายไปจากถนนสายนี้ เราคือรุ่นที่สองของผู้รอดชีวิต ลูกหลานของผู้ที่หนีตายลงใต้ดิน วันนี้เรากลับขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อต่อสู้ แต่เพื่อเข้าใจ เข้าใจว่าโลกที่เราทิ้งไปนั้น ยังมีสิ่งใดเหลืออยู่ หรือมันได้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปแล้วโดยสิ้นเชิง เสียงบรรยายโดยพากิน เสียงกล้องบันทึกคลิกเบาๆ เสียงฝีเท้าเดินผ่านเศษซากคอนกรีต ทีมของเราไม่ได้มากนัก แต่ละคนมีหน้าที่ และแต่ละหน้าที่คือชีวิตของคนทั้งชุมชน เราไม่รู้ว่าอะไรจะรออยู่เบื้องหน้า สิ่งที่เหลือจากสงคราม หรือบางสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ในโลกเก่าด้วยซ้ำ เสียงลมกรรโชกเบาๆ ฝุ่นปลิวผ่านถนนร้าง เสียงฝีเท้าเหยียบลงบนแอ่งน้ำตื้นๆ ดังแฉะแฉะ กลุ่มสำรวจทั้งหก เดินเรียงแถวท่ามกลางความเงียบ ถนนเบื้องหน้า เคยเป็นถนนสายหลักในเขตชุมชนเมือง แต่บัดนี้กลับเต็มไปด้วยซากรถเก่า รากไม้ที่แทรกตัวทะลุพื้นปูน และตึกสูงที่ดูเหมือนจะล้มลงได้ทุกเมื่อ ผิวโลกในวันนี้ไม่เหมือนกับในตำราเรียน มันเงียบเกินไป เงียบเสียจนเสียงหายใจของพวกเรา ผ่านหน้ากากกรองอากาศฟังดูดังราวกับเสียงระเบิด บางครั้งความเงียบ ก็หนักกว่าเสียงระเบิดซะอีก เสียงพากินบรรยาย กล้องสแกนมือถือของพากินกำลังกวาดผ่านผนังตึก จอกระพริบสัญญาณผิดปกติ สัญญาณแม่เหล็กโลกเพี้ยนตรงจุดนี้ น่าจะมีบางอย่างอยู่ใต้ตึกนั่น พากินทำสีหน้าครุ่นคิด กล้องเลเซอร์ของฮอนดาส่องไปรอบๆผนังตึก เห็นไฟฉุกเฉินกระพริบแสงสีแดงอยู่บนชั้นสาม ทั้งที่ไม่มีแหล่งพลังงานใดทำงาน เตรียมตัวเข้าตรวจสอบ วัฒนา คณิน ระวังปีกขวา ฮอนดาขึ้นตำแหน่งสูง ฮารุกะกับพากินอยู่ตรงกลาง สิบโทยุสุเกะพูดผ่านไมโครโฟนในหมวก ฮารุกะหยุดก้มลงข้างตึกถล่ม เธอค่อยๆหยิบดิน จากใต้เศษคอนกรีตขึ้นมาตรวจสอบ ใบหน้าซ่อนอยู่ใต้หน้ากาก แต่แววตาแสดงความตกใจ ดูนี่สิพาคิน พืชพวกนี้มันไม่ควรโตได้เลย ในสภาพดินแบบนี้ โครงสร้างเซลล์ มันถูกเร่งให้แตกต่างจากพืชทั่วไป คล้ายผ่านการกระตุ้นด้วยรังสี หรือบางอย่างที่เราไม่รู้จัก ฮารุกะทำเสียงอึ้ง พากินเดินเข้าไปตรวจสอบสัญญาณพลังงาน ด้วยเครื่องมือพกพา สีหน้าของเขาขึงขังขึ้น เมื่อเห็นค่าบนหน้าจอ มันไม่ใช่รังสีธรรมดาแน่นอน พลังงานคลื่นต่ำ แต่มันสม่ำเสมอ เหมือนมีบางอย่าง ยังทำงานอยู่ใต้ซากนี้ เสียงของพากิน กล้องของคณินส่องไปยังผนังภายในตึก พบสัญลักษณ์วงแหวนซ้อนกันสามชั้นขนาดใหญ่เท่าคน วาดด้วยบางสิ่งคล้ายสีดำผสมสนิมเหล็ก นี่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของฝ่ายไทย และไม่ใช่ของญี่ปุ่นแน่ พากินพูดเสียงเบา หรือมันอาจจะไม่ใช่ของมนุษย์ ฮารุกะพูดช้าๆ แสงแฟลชจากกล้อง สะท้อนเงาบางอย่าง เคลื่อนไหวแวบผ่านบนเพดานชั้นสูง มีบางอย่างอยู่ข้างบน มันไม่ได้เดิน แต่คลานเร็วมาก ฮอนดาพูดผ่านวิทยุ เสียงอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณเริ่มดัง
ปิบ ปิบ ปิบ
ถี่ขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่ชอบที่นี่เลย มันเงียบผิดปกติไปหมด วัฒนา ทำน้ำเสียงตึงเครียด ตึกนี้เคยเป็นที่พักทหาร หรือห้องทดลอง หรือมันเป็นอะไรที่เรายังไม่ควรเข้าใจ พากินคิดในใจ กล้องแพนช้าตามกลุ่มสำรวจ ที่เริ่มเคลื่อนตัวลึกเข้าไปในตึก เสียงฝีเท้า เศษหินกรอบแกรบ และเสียงหัวใจที่เริ่มเต้นแรงขึ้น เสียงเครื่องจับสัญญาณดังถี่ขึ้น ปิบ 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 ตามจังหวะลมหายใจของทีมที่เริ่มหนักขึ้น ภายในซากตึกเก่า กลุ่มสำรวจ เคลื่อนตัวอย่างระมัดระวัง ไฟฉายบนหมวกส่องผ่านฝุ่นหนา เศษซากกระจก และเหล็กงอที่ดูราวกับกรงขัง เสียงในที่มืดมันบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ราวกับกำแพงมันสะท้อนบางสิ่ง ที่พวกเราไม่ได้พูด หรือว่ามันสะท้อนเสียงของสิ่งอื่น ที่กำลังฟังอยู่ เสียงพากินบรรยาย ฮารุกะตรวจดูรอยข่วนลึกบนพื้นปูน กว้างราว ยี่สิบ เซนติเมตร และลากยาวเป็นทาง นี่มันรอยกรงเล็บลึกมาก และใหม่ กระจายกำลัง คณินขึ้นหน้าสุดวัฒนาเก็บหลัง ฮอนดะประจำบนบันไดนั้น สิบโทยุสุเกะชี้ไปยังบันไดสุดที่ยังพอปีนขึ้นได้ ฮอนดะปีนขึ้นตำแหน่ง พร้อมปืนซุ่มยิงติดกล้องอินฟราเรด ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆ ดังมาจากเงามืดด้านหลัง ฝุ่นปลิววูบจากแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง ที่ไหลมาทางพวกเขา ผมเห็นอะไรบางอย่าง มันกำลังคลานอยู่เร็วมาก คณินตกใจตาเบิกโพลง ภาพเงาสี่ขาคล้ายหมาป่าแต่ผิดรูป พุ่งออกจากมุมมืด ร่างมันผอมแห้ง ผิวหนังหลุดเป็นแผ่น ดวงตาเรืองแสงสีเขียวทะลุความมืด สุนัขอสูรคำรามพร้อมพุ่งเข้าหาฮารุกะ ฮารุกะหลบ เสียงของพากินร้องเตือน ฮารุกะทิ้งตัวลงใต้ซากรถพังทันเวลา กรงเล็บของมันเฉียดใบหน้าไปเพียงเสี้ยววินาที คณินยิงสวนด้วย เอ็ม สี่ เสียงดังลั่นสะเทือน ระวังด้านซ้ายอีกตัวมาแล้ว เสียงฮอนดาจากด้านบน ล็อกเป้า ยิง กระสุนเจาะเข้ากลางหัวของสุนัขอสูร แต่ร่างมันยังวิ่งต่อราวกับไม่รู้สึกเจ็บ มันไม่ตาย วัฒนาอุทานด้วยความตกใจ คณินเบี่ยงหลบอีกตัวที่กระโจนจากด้านข้าง มันฉีกสายกล้องพากินขาดเป็นชิ้น นี่ไม่ใช่หมาป่า มันไม่ใช่แค่กลายพันธุ์ มันถูกสร้างมาเพื่อฆ่า เสียงของพากินดังขึ้น ฮารุกะตะโกนจากใต้ซากรถ พวกมันตอบสนองต่อเสียง ไม่ใช่ภาพ ทุกคนเงียบแล้วเปลี่ยนตำแหน่ง วัฒนาโยนระเบิดแสงแฟลชเบงออกไปด้านซ้าย แสงสว่างวาบ พร้อมเสียงระเบิดแสบแก้วหู สุนัขอสูรชะงัก ร่างมันกระตุกด้วยความสับสน เสียงคำรามแหบแห้งดังไปทั่วทางเดิน แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักอีกชุดวิ่งเข้ามา พวกมันมาเป็นฝูง เตรียมถอย ยุสุเกะร้องเตือนเสียงเข้ม ขณะที่ทุกคนเริ่มเปลี่ยนแนวตั้งรับ เสียงกรีดแหลมจากท้องฟ้าก็ดังขึ้น เสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน บนฟ้าข้างบน คณินตะโกนลั่น กำแพงตึกพังบางส่วน เมื่อเงาดำมหึมาร่วงลงมา พร้อมเสียงกระแทกอื้ออึง เสียงกรีดแหลมทะลุความเงียบ บาดลึกเหมือนเล็บข่วนเหล็ก เสียงหอบหายใจของทุกคนขาดช่วง เงายักย้ายพาดผ่านแสงไฟฉุกเฉิน บนผนังมันมาอีกแล้ว ด้านบน ยุสุเกะชะงักกลางฝุ่นควัน เงานกอินทรีกลายพันธุ์โผทลาลงจากฟ้า ปีกกว้างมหึมาเกือบห้าเมตร ท้องมันมีรอยเย็บผิวหนังคล้ายทดลองดัดแปลง ขนบางส่วนร่วงจนเห็นกล้ามเนื้อที่เต้นเป็นจังหวะ คณินหันไม่ทัน มันพุ่งลงจิกเขาด้วยกรงเล็บใหญ่ เขาล้มทั้งร่างกลิ้งกระแทกเศษคอนกรีต คณิน ฮารุกะ กรีดร้อง ปีกมันกระพือแรงจนฝุ่นกระจายราวกับพายุ ทัศนวิสัยกลายเป็นภาพมัวขาวขาว คล้ายหมอกพิษ ไม่ ห้ามมันเอาตัวไป เสียงพากินดังขึ้น เขาเงยหน้าขณะตะขอกระสุน ที่ติดไว้กับแขนซ้ายชักออก กลไกสปริงยิงเชือกขึ้นไป เกี่ยวกับโครงเหล็กของปีกมัน เชือกดึงรั้งเขาให้ลอยตามแรงกระตุก สายเคเบิลสะบัดแรงจนเกือบขาด พากินคว้าปืนไฟฟ้าช็อตขึ้นมา ยิงเข้าโคนปีก กรีด เสียงปีกกระตุก ฮอนดาบนตำแหน่งซุ่มยิง เฝ้ารออย่างนิ่งเงียบ ดวงตาไม่กระพริบ ล็อกเป้าระเบิดน้ำหนักเบา พร้อม ยิง กระสุนระเบิดเล็กถูกยิงเฉียดปีก ตรงจุดรอยต่อระหว่างเส้นเอ็น กล้ามกับโครงกระดูก ปัง ระเบิดลูกเล็กแต่แรงพอให้ปีก มันแฉลบออกจากโครงสร้างเหล็กกลางอากาศ ร่างมันร่วงกระแทกใส่ซากตึก พังครืนเป็นฝุ่นควัน เสียงถล่มกึกก้อง เศษเหล็กตกกระแทกพื้น เอ็งยิงแม่งตกได้จริงๆวัฒนาเสียงสั่น คณินยังหายใจ หัวแตกเลือดอาบ แต่ยกนิ้วขึ้นอย่างอ่อนแรง ผมไม่แน่ใจว่าเรารอดจากมัน หรือแค่ยังไม่ถึงตาเราเท่านั้น เสียงพากินดังขึ้น ภาพเงาดำอีกฝั่งของซากตึก คล้ายคนยืนอยู่ในความมืด แต่เงามันไม่มีหน้า ไม่มีแม้แต่ดวงตา ทุกคน มีบางอย่างกำลังมองเราอยู่ ฮารุกะกระซิบเบาๆ เสียงหายใจถี่ดังในหน้ากากกรองอากาศ เสียงชีพจรในหูดังตึงๆ เหมือนเครื่องวัดความเป็นความตายกำลังแสดงผล มันเกิดขึ้นเร็วเกินไป เราคิดว่าเราพร้อม แต่เราคิดผิด เสียงของพากินแสดงความกังวล ฮารุกะก้มลงชันเข่า กอดร่างของสิบตรีคณิน ที่นอนหมดสติเลือดไหลจากศีรษะ เขายังหายใจ แต่อ่อนแรงเต็มที่ อย่าตายนะ อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ เสียงสะอื้นของฮารุกะ เสียงหวีดเฉียบจากบนฟ้า แสงเงาวูบลงจากตึกอีกฝั่ง เหยี่ยวกลายพันธุ์ตัวใหม่ บินถลาลงด้วยความเร็วสูง ฮอนดาบนตำแหน่งซุ่มยิง ยังเหลือกระสุนไม่กี่นัด แต่ยังไม่ทันได้ลั่น ชัว กรงเล็บของเหยี่ยวปักทะลุหัวไหล่ของฮอนดา ดึงเขาลอยขึ้นกลางอากาศ ก่อนจะปล่อยร่วงลงกลางซากคอนกรีต ฮอนดา พากินตะโกนสุดเสียง ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงร่างนิ่งๆถูกก้อนปูนทับครึ่งตัว ตัดสลับอีกมุมหนึ่ง จ่าสิบเอกวัฒนากับสิบโทยุสุเกะกำลังปะทะกับบางสิ่งในเงามืด ไม่ใช่แค่สุนัขขออสูร แต่เป็นบางสิ่งที่เร็วเกินกว่าจะเห็น ไอ้นี่มันไม่ใช่ บี ศูนย์ หนึ่ง มัน เสียงวัฒนาในเครื่องสื่อสาร เสียงขาดห่วง สัญญาณวิทยุแตกพร่า ตามด้วยเสียง แฮก และเสียงเนื้อถูกฉีก ยุสุเกะพยายามลากวัฒนาออกจากมุมมืด แต่เงานั้นพุ่งผ่านจากด้านข้างรวดเร็วราวกระสุน เสียงบาดลึกเลือดสาดใส่กล้อง ที่ติดบนหมวกยุสุเกะ ภาพจากกล้องดับวูบลง พร้อมเสียงสัญญาณหาย พากินคว้าแขนฮารุกะ พยุงคณินขึ้นหลัง เราต้องไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะไม่มีใครได้กลับ ทั้งสามวิ่งฝ่าควันและเสียงคำราม ซากเมืองกลืนพวกเขาเหมือนเขาวงกต พวกเขากลับถึงฐานใต้ดิน ประตูนิรภัยค่อยๆปิดลง เสียงระบบล็อกดัง ติ๊ก ตื้อ เหมือนเวลาหยุดไปช่วงหนึ่ง